โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire ซึ่งวันนี้ผมจะมาสร้างห้องในหมวด Craftland นะครับ มาดูกันซิว่าด่านไหนน่าเล่นบ้างนะ ไม่ได้เล่น Craftland มานานมากเลยนะเนี่ย เล่นนี่ดีกว่า 4v4 9 รอบเนี่ย ห้องของใครก็ให้เครดิตเขาด้วยเด้อ ไม่รู้เหมือนกันแหละผู้ติดตามเขามาติดตามผมด้วยเด้อ <laughs> พอดีว่า ผม มีแต่คนดูไม่มีคนติดตามอ่ะ ผมโคตรน้อยใจเลยอะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเด้อทุกคนเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ด้วยนะครับ มาเชิญ SCC เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดเริ่มหน่อยละกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลา และเสียโอกาส ที่เราจะ มีคนอื่นเข้ามาในห้องเรานะครับผม มาถึงขอดูด่านหน่อยสิ เฮ้ย ด่านโคตรสวย ด่านนี้มันคือด่านอะไรวะเนี่ย เท่เกินไปเปล่าอยู่นี่หรอ อยู่ข้างบนหรอครับ อยู่ข้างบนหรอ SCC คุณจะไหวกับผมหรือเปล่านะ1-1เนี่ย ไม่ได้1-1กันนานมากเลย เรามาลอง1-1กันหน่อยสิ มาสิ อย่าหลบสิ ขอร้องล่ะ ประชันหน้ากันเลย
Nope.
ไหวหรือเปล่า ก็ประชันหน้ากันหรือเปล่าครับผม เฮ้ยติด <laughs> เมื่อกี้ติดเฉยเลย เอ้า แล้วเขาไปไหนแล้ววะทุกคน เอ้า โอ้ยอยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอจ๊ะ แล้วคิดว่าพี่จะแพ้น้องเหรอจ๊ะ โอ้โห แพ้ว่ะ <laughs> แพ้จริงๆเลย บอกตรง มา ตามเมื่อกี้ถือว่าวอร์มหน่อยละกัน ตานี้เอาจริงแล้วนะ พูดจริงๆเลยว่าตานี้เอาจริง เอาไงดีวะ ใช้ Desert ดีกว่า ผมว่า Desert น่าจะทำ damage กับผม ได้อยู่นะ Desert จ๋า แล้วก็ซื้อหมวกแค่นั้นแหละ ไม่ซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วแหละ มารวยเลิกกัน มาสิ เดี๋ยวคอยดูนะ ว่า Desert เข้าหัวมันเป็นยังไง ปะ go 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 อยู่ไหนเอ่ย เคยเห็น Desert เข้าหัวหรือเปล่าครับ มาสิ ไหวหรือเปล่านะ จะไหวกับผมหรือเปล่านะ เป็นทุ่งหญ้าอีกแล้วเหรอ เป็นทุ่งหญ้าแล้วไง นี่เล็งรอเลยแล้วกัน อุ๊ย หลบทันเฉย มาสิ ชอบมากเลย step แบบนี้ step การหลบของคุณนะครับ มา อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห โดนยิงหัวด้วย ตึงเกิน <laughs> สุดจัดเลยครับ โอ้ย ไม่อยากอ่อนให้แล้วอ่ะ แต่มาเล่นบิซันหน่อยแล้วกันซื้อเกาะสามให้เต็ม เดี๋ยวคอยดูนะ ว่าบิซันของผมมันเป็นยังไง SCC คุณจำไว้ว่าบิซันของผม จะ ให้สกอร์ผมได้แน่นอนตานี้ นี่เดี๋ยววิดพื้นโชว์ไปหนึ่งที ดีแรงยังเหลือนะ วิดพื้นมือเดียวด้วยประเด็นนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ขึ้นมาก็เจอเลยเหรอเฮ้ย เจ็บนะน่ะ เจ็บกระบ้าแล้ว damage นิดเดียวเอง <laughs> คุยคนเดียวก็เป็นนอผมเนี่ย มา อยู่ไหนกันเอ่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราอย่าลนเราอย่าลน เรามีสิทธิ์ที่จะแบบ ตีใครแตกได้นะ แต่เราต้องเล่นแบบนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะลงล่างแน่เลยทุกคนผมว่านะ เดี๋ยวผม ลองดูหน่อยแล้วกัน นั่นไง จะลงล่างเหรอจ๊ะ คิดว่าจะลงล่างแล้วจะสู้ข้าได้ไหม เดี๋ยวผมจะอ้อมไปหน่อยละกัน เอ้ยเอ้ย เหมือนเขาจะรู้นะครับทุกคน พอผมลงล่างปุ๊บเขาวิ่ง อ้อมมาเลยอะ เหมือนเขาจะรู้ว่าผมจะมา <laughs> ใช้สเต็ปเดียวกันนี่รู้นี่ว่า ไม่เป็นไร เรา ค่อยรอ โอกาสที่เขาเผลอเรามากกว่านี้ละกัน เขาโคตรสุดเลยอะ ทำไมเขารู้เยอะขนาดนี้วะเนี่ย ไม่เหมือนแต่ก่อนเลยนะ เหมือนเขาเก่งขึ้นด้วยอะ อ๋อแล้วหายไปไหนแล้ววะ ลงล่างหรือเปล่านะ หรือขึ้นชั้นสองนะ สงสัยหาผมแล้วทุกคนตอนเนี้ย คงคิดว่าผมจะแอบ คงกลัวคุณแล้วมั้งไม่ใช่ครับ อยู่นี่จ้า เรียบร้อยเข้าหัวพูดกันนะ โอ้โหเมื่อกี้ลากเข้าหัวลากไม่ขึ้นมาไม่เป็นไร วิดพื้นโชว์ไปหนึ่งที เอื้อ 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 <laughs> บอกเลยจังหวะนี้ผมจะทำให้คุณหัวร้อนที่สุด คอยดูละกัน ก็คือคลิปนี้ ผมมาเล่นสนุกสนานนะครับ แต่ผมจะบวกความที่แบบเวลาชนะใน SCC ผมจะแกล้ง ใส่ท่าเต้นหรือไม่ก็ซ้ำศพแต่อย่าดราม่าเด้ออันนี้เพื่อ ความสนุกสนานของผมเด้ออันนี้ก็คือรู้จักกัน แต่ไปเล่นกับคนรู้จัก เอ้ย คนไม่รู้จักอาจจะมีดราม่าก็ได้ แต่อันนี้รู้จักกันอย่ามีดราม่าเด้อเล่นแค่สนุกสนุก ปะ คอยดูละกัน คุณ SCC จะโดนผมซ้ำศพแน่นอน ถ้าคุณแพ้ผม โอ้ยเหมือนคุณจะยิงผมเหรอจ๊ะ ยิงผมก็มาสิ ยิงผมก็มาสิไหว ผมพูดแค่นี้แหละว่าเข้าหัวเป็นเหมือนกันนะ ปืนใหม่ก็เข้าหัวเป็นเหมือนกันนะ2-2แล้วเหรอ ไม่กี่นาทีเองนะ <laughs> มา ก่อนอื่นเราอัพเกาะให้เต็มนะครับผม เอาเกาะเต็มเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะ ซื้ออะไรดีวะ AWM ดีกว่า จะมาลองใช้ AWM กับ SCC แล้วคุณจะสู้ผมไหวหรือเปล่า หรือไม่ผมก็สู้คุณอาจจะไม่ไหว <laughs> อ้าวแล้วสู้ไม่ไหวยังไงอะไรหรอ สู้ไม่ไหวยังไงหรอ ก็คือว่า ผมเล่นปืนนี้ไม่ค่อยเป็นนะแต่อยากใช้อะอยากใช้ให้มันเป็นมากเลย เลยลองซื้อมาดู ซีแอบอยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะ แอบอยู่ตรงกำแพงคิดว่าผมไม่เห็นคุณหรอครับ มาสิ บวกกันเลย วัดกันไปเลยว่าใครจะไหวกว่ากัน ปุ้งอุ้ย ไม่โดนว่ะ เขายิงเราโดนแต่เรายิงเขาไม่โดนไม่เป็นไร ยังมีโอกาสแก้ตัว บุ๊บ เรียบร้อย 160 นะ <laughs> ถึงจะไม่เข้าหัวแต่ก็ damage ตัวก็แรงอยู่นะ เหลือ 40 สองตาตายเลยเนี่ย กล้าขึ้นมาหรือเปล่า อุ้ย เมื่อกี้ไม่แดงนะจ๊ะ อุ้ย ตั้งไอวอลบังเลยเหรอ จะพันยาหรือเปล่าเนี่ย พันยาเหรอจ๊ะ โอ้โห สุดยอดเลย ไม่รีบพันยาหน่อยเหรอ ระวังแพ้นะ บอกก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเราไปข้างๆ เขาไม่ได้ตั้งชิดนะครับ อุ้ย เหมือนจะเห็น <laughs> ทุกคนเหมือนเขาจะเห็น อุ้ย เชิงเขาเยอะจัดเลยอะผู้หญิงคนนี้ นั่น เชิงเยอะจัดเลยอะเหมือนยิงผมหลบ ยิงผมหลบอะเหมือนรอจังหวะผมเผลอแล้วค่อยลุกขึ้นมายิงผมอะ แต่ก็เผลอยากอยู่นะ บอกเลย ผมเผลอคุณยากอยู่นะ ไงจ๊ะ ขึ้นมาโป๊ะ เรียบร้อย อัดตัวด้วยประเด็นอะ 3-2 จากแบบโดนขึ้นนำ ไป2 คิว ตอนนี้ขึ้นนำเขามาแล้วนะครับ แบบ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาติดเล่นหรือยังไง แต่ ผมขึ้นนำแล้วผมจะไม่ให้คุณขึ้นนำผมได้แน่นอนตอนเนี้ย ผมต้องชนะคุณด้วยสกอร์ 5 แน่นอน ผมมั่นใจ ไม่รู้จะ 5-2 5-4 หรือเปล่า หรือโดนเรา 5-3 ก็เป็นได้นะครับ 5-3 แล้วแต่เขาการฝีมือทุกคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละฝีมือแต่ละคนอ่ะ แล้วคุณอยู่นี่เหรอจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย หายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่กล้าสู้กับ AWM แล้วเหรอ What?
<laughs> พูดมากโดนกอซ่ายิงแล้วโหดูดิเขาเต้นใส่ผมมาทุกคน โอ้ทำไมทำอย่างนี้ <laughs> มึงยังเต้นใส่เขาได้เลยทำไมเขาเต้นใส่มึงไม่ได้ <laughs> บาย ตอนนี้อัพหมวกอัพเกราะให้เต็มนะครับ ซื้อของทุกอย่างให้หมด คอยดู ตอนนี้ผมจะเอาจริงโดยเด็ดขาด ไม่ให้คุณมาเยาะเย้ยผมได้แบบนี้แน่นอน คุณอย่ามาเยาะเย้ยผมนะจ๊ะ ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ <laughs> อย่าจริงจังเด้อทุกคน มา มันไปไหนแล้วนะอุ้ยหล่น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  หล่นจ๊ะอยู่นี่เราคิดว่าจะแพ้เหรอจ๊ะ มาสิมาแล้วแม็กจ๋าแม็กที่หญิงในใต้คาดป้อมแม็กที่หญิงในใต้คาดขับแลน <laughs> 4-3 รอบสุดท้ายรอบที่9ลองดูได้ไหมจ๊ะผมจ๊ะผมจ๊ะผม จ๊ะผมคืออย่างจ๊ะผมคือแบบว่าครับผม <laughs> คิดเองตลอดเลยคิดคำใหม่ๆนี่กาบกาบกาบไปอาบน้ำในคลองตาก็ต้องได้มองเพราะในคลองมีหอยปูปลาไม่ถึงตัวกูเนี่ย <laughs> เป็นเป็ดจัดเลยไม่ใช่ไก่นะเป็ดนะครับ ไม่ได้กากแต่ก็แค่เล่นไม่เก่งเท่านั้นเอง มา เราตัดสินแล้วเราจะไม่ให้ เวลารอบตัดสินของเราเดินทางไปนานแสนนานแล้วต้องชนะเขาให้ได้โดยไม่กี่นาทีอุ้ย ตั้งไอวอลกันว่ะทุกคน โอ้โห คิด ว่าวงบีบทางนั้นใช่ไหมด้านนี้มันมีวงไหมวะเราก็ไม่ได้สังเกตนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะปาระเบิดแฟลชเข้าไปหนึ่งที ปาระเบิดแฟลชเสร็จปุ๊บ จะระเบิดนี่ค่าหน่อยเป็นไงมันโดนไหมวะทุกคนมันจะโดนไหมวะเฮ้ย โอ้โหมันปาระเบิดแบบไม่จำกัดนี่ว่า มันว่ามันแบบจำกัดผมเลยซื้อมาเยอะแยะเฮ้ยปาโดนด้วยเย้ ทุกคนตอนแรกนึกว่าจะปาไม่โดนเพราะมันมีไอวอลตั้งกัน สกอร์5-3นะครับไม่ได้เล่นนานแต่ก็ยังเก่งเหมือนเดิมเลยนอกกูเนี่ย